ก็แสวงแสวงด้วยนะคะแสวงโชคด้วยไม่รอรอโชคแล้วเราก็เปิดประตูรับโชค โชคของเราที่โชคดีได้มาเจอกันใช่ไหมคะทุกคนโชคดีที่เราได้มาเจอกันในไลฟ์สดนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันเป็นสิ่งที่เป็นคลื่นเป็นสิ่งเสมอเป็นสิ่งที่เราอะค่ะมาเจออาชีพรายได้ ด้วยกันอาชีพรายได้เดี๋ยว คุณสาวจะคุณสาวจะกลับบุรีรัมย์แล้วใช่ไหมคะ บ๊ายบายค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะเนี่ยค่ะทุกคนก็มา ทำกิจกรรมมาเป็นหุ้นส่วนนะคะที่นี่ให้เรามาเป็นหุ้นส่วนมาเป็นเจ้าของกิจการขอบคุณมากเลยค่ะในบริษัทแม่มดออนไลน์คุณปุ้ยมุ้ยรู้ไหมว่า ความสวยเราจากการดื่มและเราเป็นสถาบันความสวยความงาม ทำธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพและความงามนี่ค่ะใครที่มองหาธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพและความงาม ผู้หญิงผู้ชายยังไงก็ต้องการสุขภาพใช่ไหมคะทุกเพศทุกวัยใครๆก็ต้องการสุขภาพที่ดี และความสวยความหล่อไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายก็ต้องการ